สวัสดีครับพวกผมนะครับวง Umbrella Sink นะครับร่มจมนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันวาเลนไทน์แล้วนะครับรักแฟนมากนะครับก็ไปรักพ่อรักแม่บ้างนะครับ
เอางั้นเลยเหรอครับ
เพลงแรกที่เราจะเล่นนะครับอิ่มอุ่นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นครับ มุกเยอะครับมุกเยอะ
มามุกความรักด้วยครับโอ้โห
เพลงแรกครับFly Me to the Moon ครับ เอาจำมาจำมา เอา one two three four. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring was like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
มีของใหม่มาให้ดูแล้ว
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สำหรับเพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงเร็วนะครับ ชื่อเพลงซมซานนะครับ ของพี่เสกโลโซ ขอลุกนะครับ ขอลุก เพลงนี้ลุก โอเค โอเค เอาไกด์จัดการ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ โอ้ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น โอ้ ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลง โอ้ ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอทีไรจิตใจเต้นรัว โอ้ ฉันกลัว ฉันกลัว กลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ โอ้ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ yeah เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา โอ้ ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ โอ้ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ yeah เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา โอ้ ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอจริงใจก็บอกกันสักหน่อย โอ้ อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย โอ้เย่ ให้รอนานนานมันสงสารรู้ไหมเธอ โอ้ ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ โอ้ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เย่ เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา โอ้ ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
แฟนคลับว่าไงครับ มาแล้วครับ มาได้ครับ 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 วงต่อไปเตรียมตัวเลย วงต่อไปมาจากม.3 นะครับ ไม่เร็ว ไม่เร็ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่วงร่มจม ยังอยู่ ยังอยู่ มันรู้ตัว มาแรงนะครับ มาแรงครับ ครั้งแรกของเขาในเวทีนี้ น่าจะใช่ สุดยอด มาส่งใบสมัคร และก็ต้องโดนออดิชั่นด้วยนะครับ มือกีตาร์ยังสั่นอยู่เลย คว้าที่ 2 ไปเลยนะครับ สุดยอดนะ นี่ เฮ้ย วาเลนไทน์มอบ give a hug นิดนึงนะฮะ สุดยอด และแล้ววงชนะเลิศนะครับ น่าจะไม่อยู่แล้วครับ วงที่ได้ที่ 1 นะฮะ จะมอบยังไง ขอเชิญอาจารย์ทิวาครับ อาจารย์ทิวา จินตคานนท์นะครับ เป็น
เป็นไงฮะ เด็กๆ รู้สึกไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ดำเนินงาน
นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่มา
มีอะไรบอกเขาได้เลยครับ
อ๋อ ครั้งแรกด้วย
อยากขอไฟอยู่บอกเขาได้เลย และวงที่ได้ที่ 1 นะครับ
โอเค
ของ Acoustic Guitar Contest นะครับ ครั้งที่